วันนี้เราจะไปทำคิ้วค่ะ จะคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่า
การขยับออกมาเพื่อทำให้หางคิ้วค่ะมีความยาวขึ้น วันนี้เราจะแต่งคิ้วในลุคของแบบออกเฉดเกาหลีนิดนึง
คิ้วไม่ได้นะ คือเอา คือไม่อัปเดต คือไม่อัปเดต 안녕 สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ PIyapeauty Makeup นะคะ เฮ้ย สีผมใหม่ <laughs> ยังไง กี่คะแนนดีทุกคนแบบเป็นการตัดสินใจทำสีผมอ่อนครั้งแรก หลังจากไม่ได้ทำมาโหหลายปีมากเลย ทุกคนว่าไงอะดีหรือเปล่า วันนี้เราจะไปทำคิ้วค่ะ ที่ Anastasia Beverly Hills เอ้ยไม่ใช่ดิ ล่าสุดเขาเปลี่ยนชื่อแล้ว เปลี่ยนจาก Anastasia Beverly Hills เนี่ยเป็น Anastasia MIARAY นะคะ อย่าเรียกผิดนะทุกคน ต่อไปถ้าเรียก Anastasia Beverly Hills ไม่ได้นะ คือเอา คือไม่อัปเดต ก็คือทนกระแสไม่ไหวแล้วทุกคน เราอยู่มาได้ยังไง เราไม่เคยทำคิ้วกับ Anastasia เลย เชื่อว่ายังมีอีกหลายคนที่ยังไม่เคยทำเหมือนเราแน่นอน เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่ามันจะคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่า เขาเนี่ยมีทั้งหมด หก สาขาด้วยกันนะ แต่ว่าช่วงนี้น่าจะเปิดให้บริการ สาม สาขาอยู่ ก็คือเราสามารถดูแล้วก็อัปเดตในแอปพลิเคชันเขาได้เลย แอปพลิเคชันเนี่ยชื่อว่า Anastasia MIARAY นะคะ มันจะสามารถ booking คิวได้เลยว่าเราจะจองที่ไหนอย่างวันนี้นะคะ ที่เราจะไปก็คือ Central World นั่นเอง นี่เลยทุกคนเราก็จะสามารถกดเข้าไปนะคะ แล้วก็กดเป็นแบบ booking ได้วันไหนกี่โมงอะไรเงี้ยเขาจะขึ้นหมดเลยว่าว่างไม่ว่างอะไรยังไงนะ ในแอปเนี่ยเขาก็จะมี history ให้เราด้วยนะว่าแบบเออเราเคยทำไปกี่ครั้งอะไรยังไงแล้ว แล้วก็จะมีแบบแจ้งเตือนมีโปรโมชั่นคอยบอกคอยอัปเดตตลอดเลย ดีมากเลิศการทำคิ้วกับ Anastasia MIARAY เนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นการที่แบบจัดแต่งทรงคิ้วอ่ะทุกคนก็คือมีการแว็กซ์ขนตรงที่ไม่สวยออกไปทำให้เป็นรูปทรงที่สวยงามมากขึ้น แล้วก็เป็นการออกแบบคิ้วให้เรา เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันว่า Anastasia เนี่ยเขาจะเขียนได้ดีกว่าที่เราเขียนจริงไหม
Midnight we have to go now. 지금 따라갈 거야 right now. 차분하게 걸으면 right up. Bitch 우린 갈 거야 let's get out. I can tell you right now, been thinking of you a lot. Late night 전화해 늘 와도 너의 품에. Oh my god 주말은
Step แรกเนี่ยทุกคนเขาก็จะทำการวาดโครงคิ้วของเราขึ้นมาก่อนนะคะ โดยการวัดสัดส่วนของใบหน้าให้แบบสมมาตรที่สุด
โหนกคิ้วข้างนี้ค่ะ ที่มันจะเยื้องออกมาด้านข้างเห็นไหมคะเราจะต้องทำการขยับออกมาเพื่อทำให้หางคิ้วค่ะมีความยาวขึ้น
อืม
잠에 들래. Please don't make me wait for you.
รอบๆจะแว็กออกทั้งหมดเลยนะคะโดยรอบเลยตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
ใช่ใช่เพราะว่าเป็นคนจะมีขนตรงนี้นิดนึง
ใช่ค่ะ
ส่วนขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือการแว็กซ์ขนคิ้วออกไปนั่นเอง ก็มีความเจ็บเล็กน้อย เจ็บๆแสบๆคันๆนิดนึง
Live history.
เออนิดนึง
너와 함께 싫어. Babe, I'm in a rush, I'm in a rush. Yeah, yeah. Baby, so back, come on, where you at? Don't you remember the 자유로울 때 I was every day.
นี่ก็จะขนที่หลุดออกไปนะคะ มีนิดนึง
ส่วนขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือเป็นการถอนเก็บรายละเอียดรอบโครงคิ้วนะคะ ให้มันเนียบยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เป็นการตัดแต่งขนคิ้วนะคะ ที่ยาวเกินออกมาเนี่ยให้สวยงามมากขึ้น ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือการมาร์คคิ้วนั่นเอง เป็นการปลอบประโลมผิวจากขั้นตอนแรกนะ ที่เราได้ทำการแว็กซ์ไป
ขั้นตอนนี้นะก็จะรู้สึกแบบเย็นสบายผิวหลังจากที่เรา ทำการแบบแว็กซ์แล้วแบบจะแสบนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
We need to talk. 숨 좀 쉬자고 바다 위에선 I need the right.
พูดรู้สึกว่าแว็กแล้วดูแบบคิ้วหนาขึ้นนะ ทั้งที่เป็นคนคิ้วบางเอ้ยแปลกมากทำไม พอข้างนอกดูสว่างขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ข้างในดูแบบเข้มชัดขึ้นเออเป็น contrast เบาๆ คือคิดว่าแบบเออขนคิ้วน้อยอะไรเลยแบบไม่กล้ามาแว็กไง แต่พอแว็กแล้วเออ มันดูแบบ หนาขึ้นว่ะ
เป็นสีอ่า ash brown นะคะ
Ash brown
มันจะออกเป็นน้ำตาลเทาหน่อย สีมันจะมีความเข้มนิดนึง
อืม
ก็จะทำให้รูปหน้าของเราอะดูชัดขึ้น เหมือนเราเติมลายขนเล็กๆเข้าไปที่คิ้วก่อน ตำแหน่งหัวคิ้วนะคะ อย่างที่บอกก็ข้างนี้ก็เหมือนกันจะให้เชื่อมกับบริเวณกระดูกสันจมูกตรงนี้ จะทำให้ใบหน้าของเราดูกระชับขึ้น หน้าเราจะดูเรียวขึ้นนั่นเอง แต่วันนี้เราจะแต่งคิ้วในลุคของแบบออกเฉดเกาหลีนิดนึง ก็จะมีความหนาค่ะ แล้วก็ความโค้งแค่เล็กน้อย
싫어. Babe, I'm in a love.
รุ่นนี้นะคะมันจะแบบติดทน
อันนี้เป็นโพรเมดใช่ค่ะ
ใช่
สามารถว่ายน้ำออกกำลังกายได้เลย
ว่ายน้ำออกกำลังกายได้จ้า
Midnight we have to go now. 지금 따라갈 거야 right now. 차분하게 걸으면 right up. 빛이 우린 갈 거야 let's get.
แต้มไปประมาณนี้ค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
แต้มอย่างเงี้ย หรือระบายเข้ามาเรื่อยๆจนถึงหัวคิ้ว ใช่ ระบายให้มันดู
일요일 밤 되면 나 그냥 울다 지쳐 잠에 들래. Please don't make me wait for you. 날 밑빠지게 만들지 마. So what you want, 어떡할래? Baby I know where you are. Pick, I wanna go. We need to talk. 숨 좀 쉬자고 바다 위에선 I need the right.
ป้ายยาแรงมาก จะมาตำที่เขียนคิ้วแล้ว อันนี้คันที่เราซื้อไปแล้ว
ใช่แล้วก็เป็นนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็น
싫어. Babe, I'm in a rush, I'm in a rush.
Yeah, yeah. Baby, so back, come on, where you at? Don't you remember the childhood day? I was love day, 멀리 가.
นี่ก็ประมาณนี้นะทุกคนการไปทำคิ้วครั้งแรกกับ Anastasia ปอรู้สึกว่าเขาว่าจะทำให้คิ้วของเราแบบเป็นทรงมากขึ้นก็คือกำจัดขนที่มันรกรุงรังออกเป็นการแว็กซ์อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบมากเลยก็คือแบบเหมือนได้ไปเรียนเขียนคิ้วเลย แล้วก็เป็นการดีไซน์คิ้วที่เข้ากับเราด้วยเฉดสีที่เข้ากับเราอะไรเงี้ย นอกจากบริการทำคิ้วแล้วเนี่ย Eyebrow Treatment Special ที่เราทำในวันนี้นะคะ เขายังมีบริการอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็น forehead waxing ตัวนี้ก็คือจะเป็น wax บริเวณหน้าผากนะคะทำให้หน้าผากเนี่ยมีโหงวเฮ้งมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ upper lip waxing เป็นบริเวณไรขนเหนือริมฝีปากแล้วก็รอบคางนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ pore refining treatment ตัวนี้ก็คือจะแบบกำจัดสิ่งสกปรกในรูขุมขน แล้วก็กระชับรูขุมขนบริเวณจมูกเนี่ยให้ละเอียดขึ้นด้วย สุดท้ายก็คือ lip moisturizing treatment นั่นเอง เป็นการสครับผิวปากที่แห้งของเราเนี่ยออกไป แล้วก็นวดบำรุงริมฝีปากให้แบบอิ่มเอิบชุ่มชื้น แต่จะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราอะโหลดแอปพลิเคชันแล้วก็จองเข้าไปภายในวันที่ ยี่สิบแปด นี้ เราจะได้สิ่งนี้ไปเลยค่ะ ฟรี Lip Moisturizing Treatment กับ Pore Refining Treatment ตรงจมูกนะ มูลค่า สี่ร้อย บาทนะจ๊ะ ต้องโหลดภายใน ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น ใครไปตามมาแล้วเนี่ย เป็นยังไงก็มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะ บอกเลยว่าวันนี้ก็คือแบบได้ทำคิ้วฟรีก็จริง แต่ว่าซื้อของไป สี่พัน กว่าบาทจ้ะแม่ หมดตัวแล้ว โดนป้ายยาแรงมาก คือแบบของดีมาก อันนี้คือแบบซื้อจริงจ่ายจริง ไม่ใช่สปอนเซอร์ใดๆนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป บ๊ายบาย